ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับนี่ต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel วันนี้ผมก็จะมาทำรายการ Beef Food นะครับ ก็วันนี้ผมจะมากินเบอร์เกอร์ รสอะไรเนี่ย เดี๋ยว หมู super spicy นะครับ เป็นรสที่เผ็ดมากนะครับ เผ็ดจี๊ดเลยนะครับ ก็ก่อนที่มาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปกินกันเลย เดี๋ยวแกะแป๊บหนึ่งนะครับจังหวะนี้ มือเดียวอะมือเดียวถ่าย เดี๋ยว แล้วกูจะแกะยังไงเนี่ยเอ้ยมันแกะยากว่ะ เดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ มาที่เรียบร้อยครับเบอร์เกอร์รสหมู spicy ครับ ก็คลิปนี้ก็ทำ EP ที่ 3 นะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ เบอร์เกอร์เดี๋ยวเขาชิมดูสิ ซื้อมาจากเซเว่นนะครับ ที่ผมมาเนี่ย ราคาแค่ 29 บาทนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ มันน่าแดกมากเลย อาจจะไม่เห็นผมที่น่ากินอีกครั้งนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยครับ น่าแดกมากเลย มันจะเผ็ดจริงหรือเปล่าวะ เบอร์เกอร์ก็อร่อยอยู่นะ มากินกันเลยนะครับ อร่อย เห็นตุ๊กแกก็มาไอ้เหี้ย ก็ อร่อยอยู่ ตรงนี้ ไส้อะไรเนี่ย โอ้โห ไส้หมูสไปซี่ มันจะเผ็ดหรือเปล่าวะ มันไม่เริ่มเผ็ดนะ มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะที่ผมกินมาเนี่ย รสเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย ก็อร่อยอยู่นะครับ กินต่อ อร่อยอยู่ นี่ เหลือไม่กี่คำเอง ต่อไปเหลือคำสุดท้ายนะครับ ก็แดกกันเลยนะครับ นี่คำสุดท้าย โหไส้ออกมาเยอะเลย กินต่อแล้วครับ มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่อ่ะ ก็เป็นไงกันบ้างคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับใครอยากทำ Beam Food EP 4ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ